อารัน
คือการถ่ายทำหรือว่าการ
เนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ละครออกมาเขา feedback ที่กลับมาหาหาตัวเรา
โอ้เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะจะอินขนาดนี้
อืม
ในฐานะที่นี่คือเรื่องแรกของเราเลยเนาะเราก็ได้ได้ดูกับทุกคนเราก็ตาม
อืม
X กับทุกคนเราก็ดู feedback แล้วได้คุยกันว่าแบบเออเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างมันเป็นประสบการณ์ที่มัน better together จริงๆ
อืม
พอได้ดูผลงานตัวเองมันมันเหมือนได้ดูกับครอบครัวได้ดูกับ family อะครับ
อ่า
มันกดดันไหมคะ เพราะแบบแบบโอ้เป็นซีรีส์เรื่องแรกผลงานเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความกดดันอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าผมถือว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วแล้วงานมันเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราเหลือแค่จังหวะที่เราจะได้
อืม
enjoy กับทุกคนจริงๆอะครับ
อืมอืมอืม
เราก็ปลดปล่อยแล้วเราชื่นชมผลงานที่ทุกคนได้ได้ได้อืมคลายนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามีมี feedback ที่ดีค่อนข้างดีดีมากเลยแหละครับเราเราผมก็happy ที่ทุกคนได้ชื่นชมผลงาน
อืม
เช็คไหมคะ โดยบอกโหพอซี
เช็ค feedback ไหม
เช็คไหม
บอกว่า on แต่ละ
เออ
week เอไปไหมเออเออเออ
เช็คคือคือตอนแรกผมก็แบบเราจะเราจะเขินกันไปไหมที่จะดูผลงานตัวเอง
เออ
เอ
เพราะเราก็เป็นคน
เออ
อ
ที่แบบเพราะผมรู้ว่านักแสดงฮอลลีวูดบางคนก็แบบไม่ดูผล
ไม่
อ่
งานของตัวเองเลย
ดูเออเออ
า
แต่ว่าพอออกมาชิ้นแรกของผมผมรู้เลย ผมดู แล้วผมจะดูคอมเมนต์ผมจะดูเทรนด์ผมจะอยาก
อ่า
อ่า
ร่วมในสังคมอะครับ
อ่า
มันเป็น
อ่า
มีส่วนร่วม
สิ่งที่พิเศษจริงๆ ใช่มัน
อ่า
พอ
มันสนุกจริง ๆ ครับ
พอไปอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะมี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 คอมเมนต์ไหนแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมที่
เขินไหม
มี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 ความต่อผมชอบการที่แบบมาคุยกัน
เขิน
อ่า
ตีความเรื่องตัวละครเรื่องราวอะไรแบบนี้ผมชอบชอบชอบรู้สึก
อ่า
จริงเหรอ เพราะว่าเวลาที่พี่เห็นนะ
เอมข่าวมากเอมล่ำมาก
ส่วนใหญ่เออทำไมเขา
อ่า
ซิก
คอมเมนต์ที่พี่
เออ
แพคดีมาก
เห็นน่ะไม่ค่อยมี
อันนี้ผมก็อาจจะเห็นแล้วก็ปุ๊บไป
อ่า ฉากถอดเสื้อที่คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่าก็อาจจะอาจจะขอบคุณ
นะ
ทำไมเราเห็น
ครับก็ก็ก็
เออ
ทำไมเราเห็นคอมเมนต์ไม่ตรงกันล่ะเอมทำไมพี่เห็นแต่คอมเมนต์น้องเอมข่าวมาก
ฟิตหนักอยู่ ก็อัลกอริทึมมันก็ตามแต่ละคนนะครับ เราดูอะไรมากมันก็มาโชว์
เออ
ตามอัลกอริทึม
สิ่งนั้นแหละ ตามอัลกอริทึมครับ
เออพอ
ไม่มีอะไรหรอก
พอเห็นคอมเมนต์เหล่านี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ไม่ก็ก็ก็
เขิน
เขิน
happy แต่ว่าเคยคอมเมนต์อะไรครับ
เขินเขินไหม
คอมเมนต์อะไร
คอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์เนี้ยเออ
คอมเมนต์
เนี่ยเนี่ย
เขิน
เกมเอ็ม
เออ
เขินมาก
เขิน
เออ
ครับเขินมาก
เออ
แต่ว่าก็ชื่นชมเราก็เราก็ขอบคุณแล้วก็
อ่า
move on
move on ด้วย
move on ก็ move on
แต่พวกพี่ move on ไม่
ไม่ไหว
เออ
ได้พวกพี่ move on ไม่ได้
คือตลอดตลอดเนี่ยที่พี่ได้ยินนะเนี่ยขับรอบข้างก็จะแบบอืมน้องเอมเอ
เออ เอ็มหล่อมากเอ็มขาวม
อในละคร
ขอบคุณ
าก
กับตัวจริงคือ
มากครับ
เออ
อืมเหมือนกันมาก
ขอบคุณมากครับ
เออ
คุณพ่อว่าไงบ้างครับแบบผลงานชิ้นนี้
คุณพ่อติดกว่าผมอีกคือคุณพ่อคือผมคูณสองอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
พ่อก็ดูสดทุกวันกับคุณแม่
เออ
อ่
เออ
อ๋อ
แล้วแม่บอกว่าพ่อเล่นใหญ่มากตอนดูอ่ะ
า
คือแบบเนี้ยเป็นแบบเออละครแบบอินเดียเลยอ่ะแบบ
เออ เออ
เล่นใหญ่มากจริง
พ่อทำอะไรบ้าง
ไม่
ละครอินเดีย
ๆผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าผม
เออ
เออ
อยู่คอนโดส่วนใหญ่แล้วครับแต่ว่าคุณ
อืม
เออ
พ่อจะเล่นใหญ่จะแบบตะโกนว่าทำไมตัวละครทำแบบ
โอ้
อ่า
นี้อะไรแบบนี้เลยเขา
อ่า
เขาอินสุดๆเลยครับอินกว่าผม
เออ
แล้วเขามีมาบอกเราไหมคะว่าแบบเอ้ยดูตอนนี้เป็นแบบนี้
มี
เออ
ตรงตอนอะไรอ่ะ
มีครับตอนตอนดูตอนเสร็จแล้วเราก็จะมีจังหวะได้คุยกันเกือบทุกอาทิตย์
ค่ะ
อ่
เลย
อื
า
ส่วนใหญ่คุณพ่อให้คำแนะนำว่าอะไรพอได้ดูผลงานเราแล้ว
อ่า
คุณพ่อเมาส์ในฐานะแฟนคลับเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ให้คำแนะนำในในฐานะนัก
เออ
เออ
แสดงเพราะว่า
ยกตัวอย่างเช่น
เขาเขาวิจารณ์ไหมเขาวิจารณ์ไหม
มีมีคำวิจารณ์ครับแต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่คือเราเราเคลียร์กันแล้วตอนตอนถ่ายทำ
เออ
อืม
เพราะผมว่าตอนถ่ายทำตอนตอนเจอฉากอะไรที่แบบไม่ลงตัวผมจะคุยกับคุณพ่ออยู่แล้วคุณพ่อก็จะพอรับรู้อยู่แล้วว่าฉากนี้เรามีปัญหาตรงนี้แล้วเรารู้สึกแบบนี้กับฉากนี้อะไรแบบนี้ครับ
อืม อ่า
คือตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราแค่ enjoy ไป
เออ
อืม
สามสามสี่ตอนที่เหลือจะเป็นไงฮะ
เขา
สามตอนที่เหลือความเข้มข้นอีกสามปีที่เหลือนี่จะเป็นยังไง
สามตอนที่เหลือ ผมเห็นคนบ่นอยู่นะว่ามันขมมากสำหรับ
เออใช่
ละครโรแมนติก แต่ว่ามันมันความรักอะถ้าเกิดมันจะคุ้มจริง
เออ
ๆ เราเราต้องสู้ครับ
เอ
เออ
แค่นี้ครับพูดแค่นี้
อ เพราะเขาบอกว่าจริงๆซีนโรแมนติกน้อยกว่าซีนขมนะคะ <laughs> ขมแบบ
โรแมนติกยังไง
ขมขมแบบกลืนเลยนะคะ
ผมพูดตามตรงว่าผมยังพูดกับเชอเลยตอนตอนเล่นด้วยกันอะว่าแบบ
เออ เออ
อ่า
เชอเราเจอกันทุกครั้งเราต้องทะเลาะกันทุกครั้งเลยนะ
เออ
เราแทบไม่ได้มีความแบบโรแมนติกกันเลยนะ
โรแมนติกเออ
แต่ว่าแต่ว่าก็มีครับเราแล้วมีเยอะด้วยแหละ แต่ว่าต้องต้องรอดูครับ
เออ
คือสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยคือคบกันแล้วนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ติดตามดูต่อไป
อืม
ยังยังมีความขมเหลืออยู่ไหมฮะสาม อี พี ที่เหลือ
ขมไปจนจบ
สาม อี พี ที่เหลือต้องเตรียมอะไรไป
อย่าอย่าอย่า
เออต้องต้อง
ภาชนะ
เชื่อใจพี่
เออ
เออใช่
บอยครับ
เออ
เออคนดู
เออ
อย่าเชื่อใจพี่บอย
ต้องเตรียมต้องเตรียมใจยังไง
ผ้าผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาไหมเออ
แค่ ปล่อยปล่อยไปเลยครับ
เออเออ
enjoy enjoy กับทุกอย่างที่เข้ามา
ตอนนี้ทุก
คือหวานก็มาแต่ว่า เดี๋ยวก็มีผมนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนห่วงว่าจะตัวละครทุกตัวจะอยู่ครบหรือเปล่า
เออ เออ
ตอนท้ายใช่ไหมครับ
เออ
เออ
ผมตอบไม่ได้
เออ
ผมตอบไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าเรื่องราวเรื่องนี้อ่ะสิ่งที่เราพยายามบ่งบอกอะครับเป็นสิ่ง
เออ
อืมอืม
ที่สำคัญและเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
อืม
อืมไม่ว่าจะขมไม่ว่าจะหวานคือมันมันเป็นเรื่องราวที่
อืม
ที่คุ้มค่าที่จะดูและจับตามองครับ
อ่ะ
คือพี่
มา
คือแบบว่าสามตอนที่เหลือนี่คือต้องรอเลย
เออ เออ
ความ
ต้องรอจริง ๆ ครับ
อ่า
มันมันเป็นบทสรุป
พี่ไว้ใจได้ไหม
ไว้
เออ
พี่เขาไว้ใจเอไหม
ไว้ใจผู้กำกับได้ไหม
เออ
ไว้ใจผมหรือว่าผู้กำกับ
อ่า
ไว้ใจผู้กำกับ
ผู้กำกับไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ผมมาไว้ใจได้แล้วผมผม
แต่ว่าใจเอ็มได้ไหม
เออ
ได้สุดท้ายแล้วอ่ะ
โอเค
อ่ะงั้นพี่เชื่อเอมเอมพูดอะไรพี่จะเชื่อ
อ่ะสุดท้ายแล้วดูดูดูจบแล้วอ่ะ
เออ
ผม happy มาก
เออ
อ๋
อ่
อันนี้
อ
มีแฮช
า
มันมันคุ้มความขมครับ
เออ
แต่แน่ใจว่าเอ็มถ่ายจบไว้เวอร์ชันเดียวนะ
โอเค เออ
อุ้ย
โอ้ย
พี่รู้ได้ไงอ่ะพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ แรงมากแรงมากให้แฮชแท็กว่าให้ให้ไว้ใจเอม
ให้ไว้ใจเอมอ่ะ
เออ
เอมการันตีตรงนี้ว่า
เออ ว่าให้ดูเออ
ความสุขมาก
<laughs> ไปเริ่มไปไม่เป็นละ
ผมบอกว่าตอนดูจบแล้วผม happy
เออ
อ่
นี่ทำ
อ่ามัน
า
เออ
คุ้ม
แล้วพี่ happy ไหม
อ่าแล้วพี่เออคุณดู happy
แล้ว
เออ
ไหมเออใช่
คนดูอ่ะคนดูอ่ะ
พี่พี่ happy ไหม
ผมก็เป็นคนดูท่านหนึ่งครับ
เอ
อ่า
ผม happy คนดูก็ต้อง
อ
happy ครับ
อ่า
โอเค อ่ะ
แค่นั้นเลย
อ่าอีกงานหนึ่งก็
มา
ครับผม
คือเรื่อง
พากย์
พากย์
ไม่
เสียง
เสียงเออ
ต้องเกรงใจเลยครับ
เออภาคเสียง
เออน่ารักมาก
เป็นไงบ้างกับกระแสที่เข้ามาวิจารณ์ว่าเราไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ ผมก็พูดตามตรงว่าผมเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว
อืม
แล้วพอเห็นคอมเมนต์พวกนี้อ่ะ ในคือนี่ผมตีความเองนะครับว่าคอมเมนต์นี้มาจากความรักของตัวละคร
อืม
เขารักตัวละครเขาเลยมาคอมเมนต์แบบนี้
อืม
ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆเพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรักซูเปอร์แมนมาก
อืม
แล้วอยากเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยว่าการที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย
อืมอืม
เรารักตัวละครนี้จริงๆอะครับผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม
คือตั้งแต่ไม่ว่าจะคริสโตเฟอร์รีฟแบรนดอนราลเฮนรี่แควิล
อืม
ซูเปอร์แมนในดวงใจของผมคือซูเปอร์แมนจากอ่า Justice League Unlimited ที่เป็นการ์ตูนนะครับแต่ว่าคือในในคอมเมนต์ว่าเหมาะหรือเปล่าเสียงผมดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้อะครับ
อืม
ผมถือว่ามันเกินหน้าที่นักแสดงแล้ว เป็นมันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผู้บริหารทาง Warner Bros ที่ได้เลือกเรามาลอง cast บทบาทนี้ แล้วเราเราได้ cast แบบถูกทุกอย่างกระบวนการนะครับเราก็ได้ผ่านการ casting
ค่ะ
จริงจังแล้วเราเราทำเต็มที่สุดๆแล้ว
อืม
เอ็มยืนว่าเอ็มผ่านการ cast ปกติตามระบบของเขาเลย
อืม
เอ็มเล่าให้ฟังได้ไหมว่า
ถูกต้องครับ
วิธีวิธี
เออวิธีแรกของการที่เรา
เออ
ได้เลยครับก็ก็ตอนแรกคือพี่ๆทาง
ไปพากย์อันเนี้ย
Warner Bros ก็อยากให้ผมมาลอง casting ดู
อืม
อืม
เพราะว่าเขาตีความซูเปอร์แมนแบบเวอร์ชันใหม่อะครับ
อืม
ผมก็ได้มาลอง cast กับกับอ่าผู้กำกับเสียงกับพี่ผู้ผู้บริหารทาง Warner Bros แล้วก็
อืม
cast ดูสองรอบ
ครับ
แล้วก็ต้องรออาผลตอบแทนจากจากประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพราะพี่เขาต้องส่งให้ Warner Bros ทางต่างประเทศ
อืม
approve ไปด้วยอีกทีนึงครับ
อืม
และและตอนผมพากย์เสียงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็ใช้ความ inner ของนักแสดงเพราะเราเราฟังจาก
อืม
soundtrack ของพี่เดวิดโคเรนสเวตเลย
อ่า
เราก็ฟังว่าเขาสืบทอดอารมณ์อะไร
อ่า
เราก็พยายามรับแล้วก็บ่งบอกสิ่งนั้นในการแสดงอันนี้ครับ
อ่า อ่า
แค่นั้นเลยครับ
ก็คือไป cast เหมือนปกติที่เขาติดต่อมา
ใช่ครับพี่เขาต่อมาเชิญมาแล้วผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนอยู่แล้วอ่ะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีๆ
อ่า
มาก
อ่า
ที่ที่พี่เขาได้ได้ให้เราอะครับ
อ่า
เราก็ทำให้ดีดีที่สุดแล้วเราต้องสำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดว่าผมเกินหน้าที่ผมที่ว่าแบบเราเหมาะหรือเปล่าเสียงเราเหมาะหรือเปล่าเพราะว่าผมต้องเชื่อใจทีมงานพี่พี่พี่ผู้บริหารทาง
อ่าอืม
Warner Bros ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรามากในในในการวงการการพากย์อะครับ
อืม อืม
ผมเราก็เชื่อใจเขาที่เขาเลือกเราด้วยเหตุผลที่เขาอยากตีความซูเปอร์แมนเป็นตัวใหม่ครับ
อืม อืม
แค่นั้นเลยครับ เราก็ทำงานให้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแล้ว ผมทำด้วยความรักจริงๆเพราะผมรักตัวละครนี้จริงๆครับ
อืมอืม อย่าง
ทำการบ้านหนักไหมคะก่อนที่จะไปพากย์
อืม
หนักครับผม
อืม
อืม
ผมเป็นคือพี่เขาก็ได้ brief ว่าแบบซูเปอร์แมนตัวนี้จะเป็นซูเปอร์แมนที่เป็นมนุษย์มากเป็นเป็นซูเปอร์แมนที่มีความอ่อนแอมาก
อ่า
เป็นซูเปอร์แมนที่เป็นคนปกติเลยแค่เป็นคนปกติที่มีพลังพิเศษ
อ่า อืม อืม
และจะมีความแตกต่างระหว่างคลาร์กเคนต์กับซูเปอร์แมนมากๆในในในเสียงแล้วการการแสดงของพี่พี่เดวิดโคเรนสเวตอะ
อืม อืม อืม
ผมยังงงเลยตอนตอนผมไปไป cast แล้วได้เห็นฉากอะครับพี่เดวิดโคเรนสเวตเขาเล่นอารมณ์เยอะมากเสียงขึ้นสูงมากผมยังช็อกเลยครับ แต่ว่ามันมันคือการตีความที่ใหม่แล้วผมว่าเหมาะกับตัวละครนี้มากในฐานะแฟนคลับท่านหนึ่ง
อารมณ์ดีแล้วนะคะ เออ
เอมเครียดไหมครับก่อนหน้านี้ที่มันมีกระแสวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ทางบริษัทจะออกมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมไม่ไม่เครียดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีมาก
อืม อืม
คือเพิ่งรู้ตัวตอนนี้แหละว่าว่าเราแยกได้ดี
เออ เออ
แต่ว่าอืม
เพิ่งรู้ตัว
ผมเชื่ออ่ะนี่เป็นหลักที่ผมเชื่อมาตลอดนะว่า
เออ
เก่งมาก
ทุกคนควรมีความคิดเห็นของตัวเองและควรมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา
เอ็มเก่งมาก อืม
อืม
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกมันคือเรื่องงาน คุณไม่ชอบคุณชอบแล้วแต่คุณเลย
ต้อง ต้อง
แต่ขอให้ความคิดเห็นเหล่านั้นที่คุณปล่อยออกมา
อ่า อ่า
ไม่ทำร้ายคนอื่น แค่นั้นผมโอเคเลย
อืม
ผมไม่ต้องการให้ทุกคนมาชอบผมแต่ว่าผมขอให้คือขอให้ทุกคนเข้าใจว่าผมรักตัวละคร
อ่า อ่า อ่า
ตัวนี้เช่นกันครับ
เออ
แสดงว่าใน
ครับ
ผมเป็น
หรือว่า
เออ
คนจริงๆครับ
ความเป็นเป็นดาราของเราทำให้เราคนอื่นคนมาโฟกัสมากขึ้น
เออ
โดยเฉพาะมันมีกระแสนะว่าศิลปินมาแย่งอาชีพนักพากย์
ใช่ครับ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็เข้าใจคอมเมนต์อ่าอันนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องก่อนหน้าได้รับบทอะครับ
อืม
และผมเชื่อว่าในในแง่นี้นะการการนักพากย์ versus นักแสดงอะผมไม่มีความรู้พอในวงการนี้และในในเรื่องนี้เพื่อที่จะตอบอย่างเต็มที่ครับอย่างอย่างเต็มปากจริง
อืม
ๆ แต่ว่าพูดตามตรงหลักการของมันผมเข้าใจทุกอย่างเลยผมเข้าใจทุกคำพูดของทุกคนดูทุกคนครับเพราะผมก็อ่าน
อืม
อืม
ทุกคอมเมนต์แล้วผมก็พยายามตีความว่าอ่ะเขาพูดสิ่งนี้ทำไม
อืมอืม
เราก็เราก็ฟังเหตุผลนะครับเราเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อารมณ์อยู่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าอย่างที่บอกอะครับ
อืม
ทุกคนมีเหตุผลมีอะไรตามใจตามสบายเลยครับ ขอให้อย่ามาทำร้ายคนอื่นผมก็โอเคแล้วครับ
อืม
ครับ
แต่มันน้อยใจไหมคะ
อ่า
เพราะว่ายังไม่มีใครได้ดู
เออ เออแต่
อย่างเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เข้าใจครับแต่ว่ามันมันก็คือสิทธิ์ของเขาจริง ๆ
อืม
และแล้วเราก็เชื่อใจในในทีมอย่างเต็มร้อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่กล้าคิดว่าเรารู้ดีกว่าผู้บริหารทาง Warner Bros ที่ให้อยากและให้เรามา
อืม
cast แล้วให้เราผ่านการ casting ไปครับ
อืม อืมอืม
คือเราเชื่อใจในเขาเต็มร้อย
อืม
แค่นั้นเลยครับ
ครับ
แล้วเราเราแต่ว่าก็คือหนังโดยรวมแต่ว่าหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะอะครับ คือมันทำมาเพื่อคนดูอยู่แล้ว เราก็อยากให้คนดู
อืม
happy ผมก็อยากให้คนดูซูเปอร์แมน happy มากจริง ๆ ครับ แต่ว่าเราเราทำงานไปอย่างเต็มที่แล้วเราเชื่อมั่นในในทีม
อ่า
และเรามาจากสิ่งที่เรารักจริง
อืม
ๆอ่ะเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่ออะไรเลยจริง ๆ เราไม่ต้องการอะไรจริง ๆ
อืม
ก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเราต้องต้องรักผมนะต้องคิดว่าผมเหมาะนะ
อืม
แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้จากความรักซูเปอร์แมนและเราในฐานะนักแสดงมือใหม่
อืม
เราเชื่อใจพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเราให้เราผ่านแล้วดูแลเราตอนตอนการพากย์เสียงครับ ไม่ใช่แค่พี่ผู้บริหารทาง
อืม
Warner Bros นะครับ แต่ว่าพี่ผู้กำกับด้วยที่พี่ทีมพากย์ทุกคนนะครับ
แสดงเขาก็มีมาตรฐานในการพากย์อยู่ว่ามันต้องได้ให้ได้จริงๆถ้าไม่ได้ก็ไม่ปล่อยผ่านเลย
ใช่ครับไม่ไม่งั้นผมก็ไม่ได้
ดึงกลับมาเร็ว ดึงกลับมา
รับบทหรอกครับ
อืม
อืม
แม่ดึงกลับมาเร็ว
เพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่พี่เขามาเสนอเรา
กลับมาเร็ว
ขอ ขอ ขอทางค่ายนิดหนึ่ง
แล้วเราก็แบบ
อ่า
เออโอเค เราเชื่อใจในพี่เขาแค่นั้นเลยครับ เราก็ทำงาน
แต่ต
อ่า
เต็มที่เพราะว่าเรารักตัวละครนี้จริง ๆ
อ่า
แต่ตัวทางบริษัทก็ออกมาปกป้องแล้วว่า เราเหมาะสมจริง ๆ ตัวทางค่ายของเขา อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงครับ มันดีใจขึ้นไหมครับ หรือใจชื้นขึ้นไหม ที่เขาบอกว่าตัวเอมอะ
ก็ก็
คือเหมาะสมจริง ๆ กับการพากย์นี้ อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจนะครับ เพราะพี่เขาก็เป็นเป็นคนที่เลือกเราแล้วเห็น
อืม
บางสิ่งบางอย่างในตัวเราที่ที่เหมาะเห็นว่าเหมาะสมกับซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่ของเขา
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมันพูดตามตรงนะคำวิจารณ์คำคอมเมนต์อ่ะมันมันไม่ได้ทำให้ผมแบบรู้สึกแย่หรืออะไรเลย
อืม
อย่างที่บอกแฟร์มาก แล้วผมยินดีต้อนรับทุกอย่างจริงๆครับแค่อยากให้ทุกคน
อ่า อ่า
happy
จะเขียน
และอยากให้ทุกคนเข้าใจ สิ่งหลักๆเลยที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้อ่ะคือผมรักซูเปอร์แมน
อ่า
และผมเต็มใจกับงานนี้มากๆ
ฉลาด
และผมแค่เชื่อใจกับพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเรามามา และเห็นเราว่าเราเหมาะสมกับบทบาทนี้ครับแค่นั้นเลยครับ
เออ
อย่าบอกอะไรคนที่เดี๋ยวเขาอาจจะต้องซื้อตั๋วไป
อ่ะ อืม
เออไปดู
ดูเออดูเรานิดนึง
ซูเปอร์แมน เออ
ได้ครับก็อย่างที่บอกเลยมาจากความรักจริง ๆ
เออ
เราทำงานอย่างเต็มที่เรามีทีมผมอาจจะเป็นนักแสดงมือใหม่นะครับ แต่ว่าพี่ผู้บริหารที่เลือกเรา
อืม
เห็นว่าเราเหมาะแล้วพี่ผู้กำกับพากย์เสียงที่คุมทุกอย่างกับเราอ่ะมือโปรทั้งนั้นครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่งานที่แบบผมอยากมาพากย์ผมก็มาพากย์ได้
อ่าอ่า
จริง ๆ ครับเราเราเราเต็มที่กับงานนี้สุด ๆ แล้วผมเชื่อใจในทีมที่เลือกเรา
สุดท้ายคือ
มาก ๆ ครับ
อ่า
เอมเอมเปิดกว้างทุกอย่าง
ก็คือ
ผม
ทุกกระแส
ถ้าสมมุติคน
เปิดกว้าง
อืม
ผมโอเคมากถ้าเกิด
คนดูเขา
อืม
คือผลงานจะออกมายังไงก็ตามอะครับ
อืม
ผมต้องยอมรับในสิ่งนี้
อืม
ไม่ว่าคนจะชอบหรือคนไม่ชอบ ผมโอเคมาก มันเป็นเรื่องงานและผมอยากให้ทุกคนชอบแหละ ผมอยากให้ทุกคน happy มันเป็นซูเปอร์แมนอะ
อ่า อ่า
ผมอยากให้ทุกคนมีความหวัง ผมอยากให้ทุกคน
อ่า
happy
เก่งมาก
แค่นั้นเลยครับ ไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ถ้ามีงานมีงานพากย์เรื่องอื่นอีกมา
จริงๆ
เยี่ยมเยี่ยม
ยังยังจะรับมาอีกไหมเอ
ได้ครับผมผมยังเชื่อใจผู้ใหญ่อยู่
ได้ครับ
ถ้าเกิดเลือกเราคือมันมันพูดว่าไงดีอ่ะคือถ้าเกิดได้รับงานไปแล้วอ่ะ
โอเค เอ็มคือซูเปอร์แมนจบ ไม่ถ่ายละ
มันมันมันเพราะว่าเขาเห็นบางอย่างในตัวเรา มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบเรามาพากย์ได้หรือไม่พากย์ได้แค่นั้นแหละครับ
อะไรนะ เออ
เราก็หวังว่าทุกคนจะ
มา
happy นะครับ แค่นั้นแหละ
เก่งมาก
เออ ก็รอดูเข้าเข้าฉายเมื่อไหร่คะ
ได้ครับ
เออ
เออมาโปรโมทหน่อย
วันที่ premiere น่าจะวันที่ เก้าหนังตัวเต็ม
เก้ากรก
เก้า
น่าจะออกวัน
ฎา
กรกฎาคม
ที่ สิบครับ
อ่า
วันที่สิบ
เออ
ครับ
โอเค
ก็เข้าไปดูกันได้
เข้าไปดูกันได้ครับกับซูเปอร์แมนครับ
พร้อมรับคำวิจารณ์
โอเ
ได้ครับคำ
ด้วย
ค
วิจารณ์ทุกอย่างผมพร้อมหมดครับ จริงๆ
เลิศมาก
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ
เก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมาก
ขอบคุณครับ
perfect ทุกอย่างเลยพี่เขาบอกอ่ะ
ได้ครับ
ว้าว
เอม perfect ทุกอย่างเลย
น้องเอมกล้องนี้โลก
เออ
น้องเอมกล้องนี้โลก
อ่ะน้องเอมมองกล้องพี่ๆเขาลูก
โอเค
พี่ก๊อฟไทยเผื่อหน่อย
ได้ครับ
อะไรนะ
อ๋อเผื่อ
เอมก็มีลูก
ครับ
พี่นัทมีเชอปางได้สองไหมครับ
เออถ่ายแนวนอนเผื่อหน่อยดิ เอาแนว